สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เรา อยู่จังหวัดพะเยานะครับ อันนี้ก็คือริมกว๊านพะเยา นะครับ พามาชมบรรยากาศยามเย็นกันครับ ด้านข้างทางด้านนี้ ก็จะมีร้าน ขายพวก ของกิน ขนมอะไรพวกนี้นะครับ เป็นช่วงๆไปตลอด แนวริมกวานนะครับ ท่าน ทุกท่านสามารถมาเที่ยวชมกันได้นะครับ วันนี้นะครับวันนี้มีฝนตกปล่อยๆมาทั้งวัน ดูเมฆนะครับ ก็จะลอยเรื่อยๆติด เชิงเขาเลยนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศประมาณนี้นะครับริมกว๊านพะเยา ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมมาแวะ เยี่ยมชมเที่ยวชมจังหวัดพะเยานะครับ สวัสดีครับ